ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธอส.จะทำโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดเกล็ดดาวหน่วยละ ห้าพัน บาท ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับผลตอบแทนหน้าสลากเมื่อฝากครบกำหนด สอง ปี เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปี จากเดิมร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ต่อปี พร้อมรับโอกาสถูกรางวัลที่ หนึ่ง มูลค่ารางวัลละ หนึ่ง ล้านบาท รวมถึงรางวัลเลขท้าย สอง ตัว สาม ตัว และรางวัลเลขสลับเลขท้าย ได้ลุ้นต่อเนื่องนาน ยี่สิบสี่ เดือน คิดเป็นโอกาสถูกรางวัลใหญ่ ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้า นอกจากนี้ดอกเบี้ยและเงินรางวัลยังได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอีกด้วย และเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้าธอส.ได้มีการขยายกรอบวงเงินสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดเกล็ดดาวเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่น ล้านบาท รวมเป็น หกหมื่น ล้านบาทแล้ว สำหรับผู้ที่สนใจสามารถซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ได้ที่สาขาธนาคารทุกแห่งทั่วประเทศ หรือ Mobile Application จี เอช บี All สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะลากันไปที่ภาพบรรยากาศความงดงามยามเช้าท่ามกลางสายหมอกณสะพานซูตองเป้ช่วงเวลาประมาณ หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงครึ่งทุกเช้าเลยเราจะเห็นพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวเดินทางไปที่สะพานแห่งนี้เพื่อที่จะใส่บาตรเก็บภาพความงดงามเป็นภาพแห่งความทรงจำเพราะสะพานแห่งนี้ซูตองเป้สะพานอธิษฐานมีหลายมุมมองให้พวกเราได้สัมผัสลากันไปแล้วนะคะกลับมาพบกับคนหลังข่าวได้ใหม่วันจันทร์หน้า สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ